Depositing with music.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม House Flipper นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไป New Game กันเลย เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงนะครับ โอเค อันนี้คือออฟฟิศเราเหรอครับ โอ้โห อย่าบอกนะว่าออฟฟิศเราเป็นอย่างนี้ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดออฟฟิศเราก่อนนะครับ ก็ให้กดเมาส์ได้เลยเนาะ โอเค เก็บขยะ เก็บพวกนี้ เก็บถุงขยะ เก็บถังขยะพวกนี้ออกให้หมด เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านนะครับว่าจะอลังการยังไง โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่าขยะเยอะมากเลย ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำความสะอาดออฟฟิศเราก่อนเลยเหรอ โอ้โห ไม่น่าเลยนะเนี่ย โห รกมาก รกมาก รกมากเลยนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห อุปกรณ์เครื่องเลื่อยไฟฟ้า เอามาทำอะไรอ่ะ ตัดต้นไม้เหรอ ไม่รู้เนาะ ยังไม่รู้ แต่ตอนนี้รกมาก เราต้องเก็บให้หมดก่อน อันนี้เป็นโต๊ะคอมเรานะ อันนี้เขาบอกว่าสามารถรับจ็อบตรงนี้ได้ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ โอ้โห จาน ล้างได้ไหมอ่ะ ล้างไม่ได้ ล้างไม่ได้ไม่เป็นไรไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อล้างได้อนาคต แล้วก็มีกระจกเอียงเหรอ กระจกเอียง อ๋อ โอเค เราสามารถปรับตรงได้ พวกนี้เราสามารถซ่อมได้นะ
เลื่อนยะ
โอเค อันนี้อะไรอ่ะ ให้ทำอะไร ยังไม่มั่นใจ ยังไม่เท่าไหร่เลยเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอเค เดี๋ยวเรารับจ็อบเลยดีกว่า ตอนนี้เงินเรามีอยู่ 30,100 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราไปรับจ็อบที่โต๊ะคอมเลย กด E เหรอ โอเค แล้วก็มันจะมีอีเมลมานะครับ ก็กดได้เลย อันนี้เขาให้ทำอะไร โอเค โหลดแป๊บนึง อันนี้เขาน่าจะตามรูปแล้วอะเขาน่าจะให้เราทำความสะอาดบ้านนะครับ แล้วก็ส่งบ้านให้เขา เขาก็จะให้เงินเป็นค่าตอบแทนนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่า ว่ามันจะสกปรกยังไง โอ้โห บอกเลยว่า สกปรกอย่างมาก ดูนอกบ้านนะครับ โอ้โห แบบ ไม่น่าจะสกปรกอ่ะ <laughs> แต่เข้าไปแล้ว โอ้โห ดูสิครับขยะ ขยะ โอ้มีตู้เย็นด้วย เราเอาไปได้ไหมตู้เย็น ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเรามารับจ็อบ ไม่สามารถเอาตู้เย็นบ้านเขาได้นะครับ ทุกคน เราก็ได้เก็บขยะพวกนี้กล่อง นี่เก็บได้ไหมโต๊ะเก็บไม่ได้ พวกนี้เราต้องเก็บนะครับ เนี่ยพวกกระป๋องเบียร์เนี่ย โอ้โห ใครมานั่งกินเบียร์ ให้เรามาทำความสะอาด แต่ก็อย่างว่าแล้วเนาะเขาอาจจะมีงานเยอะกว่าเราอ่ะ เรารับจ้างทำไง เราก็อาจจะมีเวลาว่างอ่ะทุกคน เดี๋ยวเปิดไปตรงนี้ ให้ทำอะไรอีก เก็บกล่องให้หมด เก็บกระดาษ เก็บอะไรให้หมดนะ โอเค โห ตรงเตียงดูดิ เตียงก็สกปรกสกปรก เฮ้ย มีตู้กระจกด้วย เห็นเราหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นเรานะทุกคน <laughs> นึกว่าจะเห็น เดี๋ยวเราเคลียร์นี่ก่อน โอ้โห ยังสกปรกอ่ะ ห้องน้ำอ่ะ โอ้ จะได้ตังค์สักเท่าไหร่เนี่ย เอาเนี่ยนอกบ้าน โอเค ตอนนี้ขยะ เขาเรียกอะไรเนี่ยอันนี้ อ๋อ สามารถซื้อโซฟาได้ อันนี้เราสามารถซื้อโซฟาได้นะ แต่เราไม่ซื้อหรอก เราไม่ใช่บ้านเรา เขาให้เราทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับ โอเค อันนี้ทำอะไร อ๋อ วางตั้งไว้ โอเค แล้วก็ตรงนี้มีอีกนิดนึง โอเค โอเค ได้เลย ได้เลย ไม่เป็นไร อันนี้มีอยู่2เคสนะ รู้สึกว่ามีสองไงแล้วเขาเรียกอะไรสองภารกิจให้เราทำอ่ะ โอเค ก็กด E เหรอ อ๋อ E ไม่ใช่ อ๋อ โอเค นี่ไง ให้เราทำความสะอาดนี่ด้วย ตรงอ่างล้างจานเนี่ย สกปรก สกปรกเนี่ย ไม่รู้ใครมันทำเขอะไว้ โอเค ทำความสะอาดเข้าไป ทำความสะอาดเพื่อส่งบ้านคืนเขา ตามพื้นก็ต้องทำด้วยนะทุกคน โอ้มาครั้งแรกก็ต้องทำความสะอาดละ ก็อย่างว่าแล้วนะ อันนี้คือมันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ อุปกรณ์เหรอ อำนวยความสะดวกเหรอ โอเค ไม่สน เราไม่สนใจ กดแท็บนะทุกคน เนี่ย มันจะมีแท็บอยู่เห็นปะ ก็คือตอนเนี้ยเราได้แปรงถูพื้นละ ก็กดออกไปก่อน ตอนนี้เราต้องทำความสะอาดให้เสร็จอ่ะ ก่อนที่จะรับเงิน ก็ไม่ยากหรอกนะทุกคนง่ายๆอยู่ ง่ายอยู่ง่ายอยู่ตอนนี้เสร็จไปแล้วภารกิจหนึ่ง โอ้โดดโดด โอ้บอกเลยว่า ก็ได้อยู่นะง่ายอยู่นะทุกคน ก็ได้อยู่
ไม่รู้เรื่อง
โอเค ตรงนี้เสร็จแล้วโอ้มาที่ โต๊ะไม่ใช่โต๊ะดิที่นอนที่นอน โอเค ตอนนี้เรานิ่งแล้วล่ะ 10% แล้วห้องน้ำอีก ห้องน้ำต้อง100เหมือนเดิม ตรงไหนอีก เอานี่ไง นี่ 100% แล้ว 100% แล้วทุกคน เขาให้เราอะไรอ่ะ ไอ้สีแดงทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะสีแดงทำอะไรอ่ะ เอาเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บมือก่อน นี่เราสามารถจัดโต๊ะได้นี่จัดโต๊ะให้เขาหน่อย เผื่อเขาจะได้ใช้บริการเรามีการหมุนได้ด้วยมีการ หมุนลูกกลิ้งนะที่ตรงกลางคีย์บอร์ดไม่ใช่คีย์บอร์ดเมาส์ แล้วก็นี่ก็สามารถวางไว้บนโต๊ะนี่ เปิดทีวีดูได้ไหมอ่ะไม่ได้แหม ไม่เป็นไรเราวางทีวีให้ดีๆหน่อย เผื่อเขาจะได้ใช้บริการเราเรื่อยๆนะครับทุกคน อันนี้คืออะไร แท็บ เหรอ เหมือนให้เราประกอบอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ อ๋อโอเคโอเครู้ละ มันเหมือนตัวเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ นั่นแหละไม่รู้เหมือนกันนี่เหมือนกันป่ะแล้วก็ให้เราประกอบด้วยนะทุกคน ให้เราประกอบด้วย อ้าว ใช่ดิ ปึ๊บนี่กด E เราต้องประกอบให้ด้วยนะไม่ใช่วางเฉยๆนะเราเหมือนช่างไปด้วยเลยอ่ะ เราทำความสะอาดไม่พอเราเหมือนช่างไปด้วยอ่ะเราต้องทำให้เสร็จให้ทั้งหมดอ่ะ quest มันถึงจะผ่านนะครับทุกคน โอเค ไม่ยาก แล้วอะไรอ่ะเสร็จแล้วเหรออ๋อโอเคตอนนี้แถบเห็นไหมแถบไป แถบขวามือของผมอ่ะ มันจะขึ้นหลอดสีฟ้าเต็มอ่ะก็คือว่าภารกิจอ่ะ ในบ้านหลังเนี้ย 100% แล้วนะครับคือ ทำความสะอาดเรียบร้อยละ โอเคก็เขาให้เรากด enter นะครับแล้วก็เพื่อ confirm นะครับได้ เขาบอกว่า ครบ 100% แล้วจะได้ เขาเรียกอะไรนะค่าจ้าง 785.39 สตางค์เอามาทำไมเนี่ย39 สตางค์ ไม่เป็นไรเอาไว้สะสมเรื่อยๆเนาะ สตังค์บวกกันก็ได้บาทหนึ่งนะทุกคนก็ confirm ไปเลยดีกว่า
ได้ไหม
โอเค ตอนนี้เรากลับมาถึงออฟฟิศเราแล้ว แต่ออฟฟิศเราเนี่ย บอกตรงนะดูดิเขอะมากเลย เขอะสุดๆ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องติดไอ้ตัวนั้นด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะติดอะไรสักอย่างอะตรงเนี้ย มันขึ้นแดงๆอยู่ แต่ว่าโอ้โหอันดับแรกเลย ไม่ไหวไม่ไหวเคลียร์ ล้างห้องน้ำก่อน โอ้โห สกปรกมาก สกปรกอย่างมากเลย อ๋อไม่ได้ อ๋อ มันได้แต่พื้น อ่างล้างหน้าอะไรไม่ได้ ซิงค์ไม่ได้ อะไรไม่ได้ นี่ไม่ได้ ฝ้าได้ สกปรกมากเลย ห้องน้ำก็ใช้ไม่ได้ อันนี้อะไร นี่ตรงนี้ได้ไหม ได้ ทำความสะอาดเอง ที่เช็ดเท้าก่อนนะทุกคน เราเข้ามาเราจะได้มีความสุขกับบ้านที่ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่ แต่ก็ยังว่าแหละก็สกปรกเหมือนเดิม โอ้ดูนี่ก่อนดิ โอ้โห บอกเลย น่าจะเปลี่ยนอ่ะ โอ้โห ดูดิ โอเค เดี๋ยวเรารับจ็อบก่อนดีกว่า เราจะได้มีเงินมาตกแต่งออฟฟิศของเรานะครับ รับจ็อบเหมือนเดิมไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็กด E เหมือนเดิม คราวนี้มีอีก2ข้อความที่ให้เราเข้ามาทำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเรื่อยๆดีกว่าเนาะ อันนี้ให้ทำอะไรอ่ะ เก็บขยะอีกแล้วเหรอ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวลองดู โห บ้านยังหรู มีรถด้วย โอ้โห รถ4ประตู โอเค โห เห็นไหม เห็นฝั่งซ้ายมือผมไหมเนี่ย กล่องดำๆดำๆเนี่ย น่าจะเป็นตัวนั้นแหละ นี่ไง โอ้โห เก็บอย่างเดียว พวกนี้เก็บอย่างเดียวนะครับ เราต้องทำความสะอาด
ไม่เหนื่อยครับ
ก่อนอื่น ก่อนที่จะทำความสะอาดเราต้องเก็บไอ้พวกนี้ออกก่อน ไม่งั้นเนี่ย เราไม่สามารถทำได้นะครับทุกคน เพราะว่าตัวนี้มันจะเกะกะตอนที่เราทำงาน โอเค กล่องขยะพวกนี้เราต้องเอาทิ้งให้หมด จริงๆเขาก็น่าจะทิ้งนะ เขาก็น่าจะทิ้งเองนะทุกคน บอกว่าบอกตรงๆว่า ก็อย่างว่าแล้วเขามีตังไง เขาทำอะไรก็ได้เขามีตัง เราก็ได้แต่ทำงานให้เขา เอ้ยทำไมเดี๋ยวอ๋อมันนี่ได้นะว่าเดี๋ยวก่อน นี่วางไว้ดีๆโหบอกเลย ขนาดจักรยานเนี่ยยังวางเกะกะเลยทุกคน โอเค ตรงไหนอีกเห็นตรงนี้อันนึงโอเคนี่ โอเคตอนนี้ เราทำความสะอาดพื้นต่อเลย นี่ ทำความสะอาดพื้นให้เรียบร้อย เหมือนเรารับทำความสะอาดบ้านอ่ะพูดง่ายๆตอนเนี้ย เพราะว่าเราต้องทำเงินด้วยไง ต้องหาเงินจากการรับจ็อบอย่างนี้ โอ้บอกเลย นี่ทำความสะอาดทำความสะอาดขัดไปขัดไป ขัดไปเลย เฮ้ยอะไรเมื่อกี้อยู่ไหนนะไหนนะ ไหนอะไรอะอะไรที่มันเก็บอะอ๋อ โอเคโอ้วางอุตส่าห์วางอย่างดีเลยคิดว่าใช้ได้ที่ไหนได้เป็นขยะ โอเค ตอนนี้ก็จะเสร็จละ โอ้ตรงนี้นิดนึง โอ้อีกนิดนึงอีก 15% ตรงไหนอีกอะ อ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้โหบอกเลยถ้าใครไม่รู้เนี่ยโอ้โหบอกเลยนะ ไม่ผ่านนะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โห ต้องดูละเอียดอ่ะดูให้ละเอียดอ่ะดูดิ นึกว่าจะเสร็จละไม่เสร็จ นี่ตอนนี้ มันให้เราทำอะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เช็ดกระจกเหรอ ใช่ไหม มันเช็ดกระจกไหมนั่นไง บอกเลย ไม่ นี่หรอกไม่คณามือพี่หรอกน้อง แค่เช็ดกระจกเหรอ จกบานเดียวเนี่ยทำให้กันได้ โอเค เดี๋ยวนะครับน่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละ โอ้โห วิ่งเลย โอเคตอนนี้ ภารกิจของเราในบ้านหลังนี้เนาะ ก็สำเร็จละ 100% ละ ก็เหมือนเดิมนะ Enter แล้วก็ได้รับค่าจ้าง 476.84 สตังค์โหทำไมมันมีสตังค์ให้ผมด้วยทุกครั้งเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเรา confirm เรื่อยๆแหละทุกคน เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงนะครับทุกคนใจเย็นๆใจเย็นๆ โอเคมาถึงออฟฟิศละ เขาให้เราเปิดไฟฉายได้เหรอ เปิดไฟฉาย เปิดไฟฉายกดอะไรเอ่ย อ๋อตัว F นะทุกคน F โอเคเพราะว่าตอนนี้ มันเหมือนมืดอ่ะมันบอกว่าถ้ามืดอ่ะให้สามารถเปิดไฟฉายได้นะครับ ก็เราก็รับงานอีกเรื่อยๆนะครับทุกคนไม่เป็นไร ตอนนี้เงินเราก็ยังน้อยอยู่ โอเคบ้านหลังนี้ทำอะไรเอ่ยเข้าไปก่อนมี4เลย ตึ๊บอันนี้อันดับแรกเลยตรงนี้อะไร โอเค จุดนี้ไม่ยากนะครับง่ายๆเลย ก็ซื้อตัวนี้มาติดนะครับ ปึ๊บแล้วก็กดติดตั้งให้เขาด้วย นี่ติดตั้งให้เสร็จนะครับ ถ้าเราทำให้มันครบ 100% น่ะความพึงพอใจของลูกค้า จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะนะ นี่คือมีไหมนี่คือมีไหม อันนี้ไม่มีนะ ห้องนี้ไม่มีให้ทำ ห้องเนี้ย ห้องนี้ก็ไม่มี นี่น่าจะห้องนี้ ห้องนี้ทำอะไร โอ้ยตัวนี้อะไรอ่ะ คืออะไร น่าจะเป็นตัวนี้นะ โอเคนี่ไง กด E ติดตั้ง ติดตั้งให้เสร็จนะครับ ขันน็อตให้เขาด้วย โอ้โหต้องขันน็อตให้เสร็จทุกตัวนะก่อนที่จะส่งงานแล้วก็เปิดวาล์วให้ด้วยนะครับ โอเคตอนนี้นี่เป็นเสร็จละอันนี้คืออะไร อันนี้คือ เปิดจุกก่อนนะทุกคน เราจะทำการติดตั้ง ตัวนี้น่าจะเป็นซิงค์หรือเปล่าเนี่ยตามรูปอะ คล้ายๆซิงค์ล้างมือนะ ซิงค์ล้างมือซิงค์ล้างมือน่าจะอยู่ตรงนี้นี่เอาซิงค์ขนาดนี้ไป นี่ไงแล้วก็กดติดตั้งนะครับ อ๋อไม่ใช่ขันก่อนโอ้กดผิด ขัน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  แล้วก็ดันเข้าไป ขันน็อต ขันน็อต ขันเข้าไป ขันเข้าไปโอ้ยกดค้าง แล้วก็ตัวนี้ใส่ท่อนี่เลยแล้วก็ ขันน็อต แล้วก็ใส่ไว้น้ำโอเคแล้วก็ตัวนี้จุกมา ขันน็อต อันนี้มาโอเค แล้วก็ใส่ก๊อกน้ำ ตัวเปิดก๊อก อ้าวกด แล้วก็ปิดตัวนี้ โอเค ทำตามอ่ะนะ มันก็ไม่ยากหรอกทุกคนง่ายๆเลย เรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จแล้วตอนนี้ เราเหลืออีกอันนึงอยู่ตรงนี้น่าจะอยู่ห้องนี้นี่ห้องนี้ทำอะไร ห้องนี้ติดตัวนั้นหมดละโอเคติดตัวนั้นตัวนั้นอยู่ตรงนี้เนาะ ตัวนั้นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ตัวนั้นอยู่ตรงไหนอ้าวไม่ใช่นะครับทุกคนคุณเล่น มุก โอเคขันเข้าไป ขันตัวนี้เราก็น่าจะเสร็จแล้วนะ เราก็น่าจะผ่านแล้ว โอเคตอนนี้ 100% แล้ว ก็เหมือนเดิมนะครับกดนี่ก่อน Enter แล้วก็ตอนนี้ได้รับค่าจ้างโอ้โห รอบนี้ได้ค่าจ้าง813นะครับจุด44สตางค์ confirm โอเคเดี๋ยวเราไปอีกรอบนึง ตอนนี้เงินเรามีอยู่ 32,000 แล้วนะ เดี๋ยวเราไปอีกหลังหนึ่งก็แล้วกันนะครับเอา ทำไมถึงเปิดบันได เอาใหม่เอาใหม่บั๊ก คอมบั๊กนะ เราต้องอัปเกรดคอมพิวเตอร์หรือเปล่าเนี่ย ไป อ้าวรอบนี้เราน่าจะได้ทาสีบ้านแล้วแหละ รอบนี้จะได้ทาสีบ้านแล้วทุกคน ปึ๊บเข้าไป ไอ้สีแดงๆทำอะไรเอ่ย อยู่ไหน แดงๆอยู่ไหนเนี่ยห้องนี้เหรอ ใช่ ห้องนี้เหรอ นี่ห้องนี้คืออะไร เดี๋ยว ห้องนี้คืออะไร อ๋อนี่ จุดนี้คืออะไร อ๋อให้เราทำการ ซ่อมไฟให้เขาด้วย บอกเลยช่างบ้านช่างไฟอยู่นี่หมดแหละช่างทำความสะอาดอยู่นี่หมดเลย รับทุกงาน ติดตั้งสายไฟ ขันน็อตเข้าไป นี่เลย ขันน็อตเข้าไป นี่เลย ขันน็อตเข้าไป แล้วก็ดันเข้าไป ขันน็อตติด แล้วก็ดันเข้าไป แล้วก็ ขั้นสุดท้ายขันน็อตยืด โอเคจุดนี้เราเสร็จละอะไรเนี่ยนี่เปล่านั่นไงมันซ่อนไว้นะ บอกเลยเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้ บอกเลยทุกคน บางที คนเพิ่งเล่นเนี่ยไม่รู้นะว่าเป็นอะไรนี่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้
เหมือนเดิมนะก็ต่อไฟให้เขา ขันน็อตเอาบักอะกดไม่ติด เฮ้ย โอ้โห บักออกก่อน อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว มานี่มาก่อนดิ อะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนอะไรเนี่ยอะไรนะ
ไว้
นี่ โอ้ยเมื่อกี้มันน่าจะติดตรง อันนี้นะโต๊ะไม่ใช่โต๊ะที่นอน
เป็นผู้เย็น
มันขันไม่ได้เมื่อกี้ มันน่าจะ ติดที่นอนนะ
ไม่มีที่นั่งกัน
มันน่าจะติดที่นอน เพราะว่าอยู่ทำไมมันขันยากขันเย็น โอเคที่นอนจัดเองแล้วกันไปแล้ว ปึ๊บอันนี้คืออะไร ห้องน้ำอันนี้ไม่อันนี้เหรอ อันนี้ไม่มีนะไม่มีไม่ใช่ อันนี้ให้ทาสีนะครับทุกคน ก็ เขาบอกว่า สี โอเครู้ละ มันจะเป็นสีชมพูชมพูอ่ะ พิงค์นี่เนาะแล้วก็ เนี่ยทุกคนเนี่ย19 อันเลยเหรอ แล้วก็แปรงนี่โหเราเป็นช่างสีละตอนนี้ เราเริ่มเป็นช่างสีละ โอเค อันดับแรกเลยเราทาขอบก่อน ทาขอบทาขอบทาขอบ ก็จุ่มสีด้วยนะครับ อันนี้เราสามารถเปิดไฟบ้านเขาใช้ได้นะ เขาให้เราใช้อยู่ <laughs> เขาให้เราเปิดไฟบ้านเขาใช้อยู่เห็นไหม แล้วก็ทาสี อย่างนี้ค่อยฟินหน่อย ทำงานมืดๆนี่ ไม่ไหวนะ คือน่าจะเหลืออีกเคสเดียวนี่แหละ ทาสี โอเค เดี๋ยวเราทาไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับทุกคน โอเคตอนนี้ผมเหลือแค่ล็อกเดียวนะเนี่ยผมทำมาตั้งนานแล้วเนี่ย ก็จะเคลียร์มาทางนี้นะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวทาไว้ก่อน โห ต้องทาทั้งห้องเลยอะ แล้วก็สีเนี่ยผมหมดไปแล้ว2กระป๋องอะไม่รู้กระป๋องที่3น่าจะได้เสียอย่างนี้เนี่ย เนี่ยตรงนี้กระป๋องหนึ่งเนี่ยเสียไปแล้ว แต่ว่าได้ค่าจ้างน่าจะดีอยู่ โอเคน่าจะได้ซื้ออีกสักกระป๋องนึงอ่ะ น่าจะไม่พอน่าจะไม่พอ ดูจากพื้นที่ละ เนี่ยหมดละโอ้โห ต้องซื้อกระป๋องที่3เหรอ ซื้อกระป๋องที่3ตั้งไว้ตรงนี้เลยไม่ต้องไกล นี่แล้วก็จุ่ม นี่อันนี้สีมันยังไม่ได้นะเห็นไหมสีมันจะต่างกัน ต้องทาให้มันเป็นสี เหมือนกันนะไม่งั้นเนี่ยไม่ผ่าน โอเคเหลือนิดหน่อยเหลือนิดหน่อย ได้อยู่ได้อยู่สีนี่เผลอๆเหลือด้วย ขายได้ปะเนี่ยขายให้ไอ้ร้านเดิมได้ปะเนี่ย ถ้าขายได้ก็คงดีนะ เพราะว่าไม่ต้องเสียไงเสียงบประมาณโดยใช้เหตุ เงินยังไม่มีอยู่ ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่า ใกล้ละใกล้ละอีกนิดหน่อย ใกล้แล้วครับทุกคนใกล้จะเสร็จละ ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนบ้านหลังนี้ก็จะสมบูรณ์แล้ว 2% โอเค โอเค เดี๋ยวขายได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยขายไม่ได้เหรอ โอ้โห ดูก่อนนะครับทุกคน ทาสีห้อง นี่ทาสีห้องทาสีห้องใหม่ โอเคเดี๋ยวเรากลับ อะไรออฟฟิศเราดีกว่า confirm อันนี้ 100% ละ รอบนี้ได้ 1,121 บาทจุด99 สตางค์ เดี๋ยวเรากลับออฟฟิศเลยดีกว่า confirm โอ้ยนอนได้ไหมเนี่ยโอ้นอนไม่ได้นอนได้ไหมไม่ได้ ได้เหรอได้เฉยๆเหรอ ไฟติดไหมอ่ะ โอ้ย โอ้ติดเฮ้ย โหบ้านเรามีไฟนี่หว่าอ๋อไม่น่าล่ะโอ้มันไม่มีไฟแล้วมันจะ คอมเปิดได้ไงเนี่ย ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราจะมีข้อความมาอีก3ข้อความนะครับ โอเคถ้ายังไงก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับบ๊ายบาย